ความรักเนี่ยเป็น คำที่ไพเราะ ฟังแล้ว ก็น่าจะบอกว่า ได้ยินที่ไหนสุขใจที่นั่น แต่ถ้าเรามาคิดตามหลักของศาสนา พระพุทธเจ้าเนี่ย มีหลักการง่ายๆว่าเชื่อ แต่ต้องมีปัญญา หรือพูดภาษาวัยรุ่นสักหน่อยก็คือเชื่อแต่อย่าไว้ใจ พอพูดคำว่ารักเนี่ยเราก็ต้องเชื่อ ว่ามีคำคำนี้อยู่ แต่อย่าไว้ใจ เพราะถ้าไว้ใจ ก็อาจจะ นำไปสู่ความเสียหายเมื่อไหร่ก็ได้ เพื่อที่จะให้เรา ได้ความรัก ที่นำไปสู่ความปลอดภัย ไม่ควรจะให้เป็นความรักที่เสี่ยง ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องเอาคำใน ศาสนาเข้ามาเติมไว้ ก็คือเมตตา ก็อยากจะให้ นำคำว่าเมตตาเนี่ย มาอิงผู้ที่เราเข้าเกี่ยวข้องแล้วรู้สึกปลอดภัยอ่ะ นั้นถ้าเราไปอิงคำคำนี้ขึ้นมา เราจะไม่รู้สึกว่าเสี่ยงและอันตราย เราปรารถนาให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความสุข นั้นความสุขที่ไปเกี่ยวข้องกับคนอื่น เราก็ต้องรู้ว่า เราคือผู้ที่ต้องให้ความสุขนะเจริญขึ้นในเรา ความเมตตาเจริญขึ้นในเรา แต่เมื่อเราเข้าใจคำว่าความรักคือปรารถนาให้คนอื่นมีความสุขเนี่ย ก็จะทำให้เราเองเนี่ยได้รับสิ่งที่ล้ำเลิศ เพราะความรักมันเกิดขึ้น ความเมตตาเกิดขึ้นในใจใครก็ตามเนี่ย คนคนนั้นฮะเป็นคนที่มีความสุขและสดชื่นที่สุด